สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอการซ้อมความเข้าใจการบันทึกข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐในระบบข้อมูลผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐระบบ พี เอ ไอ เอส เนื่องจากปัจจุบันหน่วยงานของรัฐบางแห่งมีการแจ้งข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ผู้กำกับดูแลด้านบัญชีและผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชีโดยไม่ได้ดำเนินการในระบบ พี เอ ไอ เอส ส่งผลให้ข้อมูลผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐในระบบ พี เอ ไอ เอส ไม่ครบถ้วนและไม่เป็นไปตามแนวทางที่กรมบัญชีกลางกำหนด ดังนั้นกรมบัญชีกลางจึงได้กำหนดแนวทางการตรวจสอบข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐในระบบ พี เอ ไอ เอส แยกเป็นรายกรณี ดังนี้ กรณีหน่วยงานของรัฐแจ้งข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐต่ออธิบดีกรมบัญชีกลางและกรมบัญชีกลางได้กำหนดรหัสเลขที่ผู้ทำบัญชีหรือยกเลิกการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐแล้วให้ตรวจสอบข้อมูลผู้ทำบัญชีในระบบ พี เอ ไอ เอส ตามข้อมูลในแบบบกสองและหรือแบบบกสามที่ได้รับแจ้งจากกรมบัญชีกลางดังนี้ หนึ่ง กรณีผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐยังปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐอยู่ มีวิธีการตรวจสอบข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีในระบบ พี เอ ไอ เอส ทำได้สองวิธีวิธีแรกโดยใช้ user หัวหน้าหน่วยงานของรัฐและวิธีที่สองใช้ user ของผู้ทำบัญชี ก่อนอื่นหากหน่วยงานยังไม่ได้สมัครสมาชิกเข้าใช้งานในระบบ พี เอ ไอ เอส ให้สมัครใช้งานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เรามาดูการตรวจสอบข้อมูลผู้ทำบัญชีโดยใช้ user หัวหน้าหน่วยงานของรัฐว่าทำอย่างไรให้หน่วยงานล็อกอินเข้าระบบ พี เอ ไอ เอส โดยกรอกอีเมลหรือชื่อบัญชีผู้ใช้และระบุรหัสผ่านหลังจากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จจะแสดงข้อมูลหน้าจอหลักนั้นกดปุ่มกรองข้อมูลเพื่อให้ระบบแสดงข้อมูลผู้ทำบัญชีของหน่วยงานแล้วให้ท่านกดปุ่มเลือกข้อมูลผู้ทำบัญชีของหน่วยงานที่จะดำเนินการตรวจสอบ ให้หน่วยงานตรวจสอบข้อมูลผู้ทำบัญชีตามที่เลือกรายการไว้เช่นตรวจสอบชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนวุฒิการศึกษาของผู้ทำบัญชีว่าถูกต้องหรือไม่ กรณีมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ผู้ทำบัญชีของหน่วยงานดำเนินการบันทึกข้อมูลเพื่อขอเปลี่ยนแปลงโดยบันทึกข้อมูลให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันหลังจากนั้นกดพิมพ์แบบฟอร์มบกสามจากระบบ พี เอ ไอ เอส และลงนามให้เรียบร้อยส่งให้กรมบัญชีกลางภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิธีตรวจสอบโดยใช้ user ของผู้ทำบัญชีในการตรวจสอบข้อมูลให้หน่วยงานดำเนินการล็อกอินเข้าระบบ พี เอ ไอ เอส โดยกรอกอีเมลหรือชื่อบัญชีผู้ใช้และระบุรหัสผ่านแล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเลือกข้อมูลส่วนตัวของผู้ทำบัญชีเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ กรณีพบข้อคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับข้อมูลผู้ทำบัญชีให้ผู้ทำบัญชีของหน่วยงานดำเนินการบันทึกข้อมูลเพื่อขอเปลี่ยนแปลงโดยบันทึกข้อมูลให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันและปริ้นเอกสารแบบบกสามพร้อมลงนามให้เรียบร้อยแล้วส่งให้กรมบัญชีกลางภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐแล้วเช่นย้ายหน่วยงานที่สังกัดหรือเกษียณอายุราชการหรือลาออกจากราชการ ให้ตรวจสอบข้อมูลผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐในระบบ PAIS และให้หน่วยงานบันทึกข้อมูลเพื่อขอยกเลิกการเป็นผู้ทำบัญชีต่ออธิบดีกรมบัญชีกลางแล้วปริ้นแบบบกสามพร้อมลงนามให้เรียบร้อยส่งให้กรมบัญชีกลางทั้งนี้กรณีที่ผู้ทำบัญชีของหน่วยงานไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ให้เว้นว่างไว้ค่ะกรณีหน่วยงานของรัฐยังไม่ได้แจ้งข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐต่ออธิบดีกรมบัญชีกลางหรือกรมบัญชีกลางส่งคืนแบบบกสองและหรือแบบบกสามให้แก่หน่วยงานของรัฐ เนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วนตามหลักเกณฑ์เช่นผู้ทำบัญชีไม่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไม่ลงนามในเอกสารหรือใช้แบบแจ้งการเป็นผู้ทำบัญชีไม่ถูกต้องให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาแจ้งข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐต่ออธิบดีกรมบัญชีกลางโดยบันทึกข้อมูลผู้ทำบัญชีในระบบ PAIS ด้วยแบบบกสองและหรือแบบบกสามแล้วแต่กรณีพร้อมจัดส่งแบบบกสองและหรือแบบบกสามที่ลงนามเรียบร้อยแล้วส่งให้กรมบัญชีกลางภายในระยะเวลาที่กำหนด ยกเว้นกรณีที่เป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งที่ทำหน้าที่ผู้กำกับดูแลด้านบัญชีหรือผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชีในระหว่างที่ยังไม่มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งหน่วยงานของรัฐไม่ต้องแจ้งข้อมูลผู้รักษาราชการแทนนั้นเป็นผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐจนกว่าจะมีผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวตามหลักเกณฑ์ข้อหก หน่วยงานของรัฐสามารถดาวน์โหลดหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้องสำหรับผู้ทำบัญชีโดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏและติดตามช่องทางการเผยแพร่ของสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้ทุกช่องทาง ขอบคุณค่ะ